วัสดีครับพบกับผมนัทบอนไซนะครับวันนี้ก็ มาเจอกันในคลิป ที่สามนะฮะสำหรับสวนป่าเรา อันนี้เป็นสวนป่าข่อยห้ารำ เขามีปัญหาฮะข่อยต้นนี้สวนป่านี้มีปัญหา เพราะว่าผมเพิ่งริดใบไปประมาณสองอาทิตย์ พอใบเขางอกขึ้นมาใหม่แล้วไม่รู้ว่า เขาเป็นอะไรนะครับเพราะว่าใบเขาจะออก ด่างๆอย่างเงี้ยฮะใบออกด่างๆเงี้ย ผมคิดว่าน่าจะเป็น เพี้ยไฟนะฮะแบบนี้ฮะ ถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะฮะ เพราะว่าเขา เป็นทั้งต้นเลยเนี่ยฮะ ปลายใบจะไหม้แล้วก็มี เป็นจุดๆด้วยฮะ ก็เลยถือโอกาสที่จะ ทำการ ริดใบเขาอีกรอบแล้วก็ จะรดน้ำเขาด้วย น้ำ เขาเรียกน้ำอะไรน้ำน้ำยา ควันควันไม้ควันอะไรนี่แหละฮะผมได้มาปุกหนึ่ง ก็จะมาทำการลดดูว่าเขาจะหายไหม หญ้าก็ขึ้นแล้วได้โอกาสได้จังหวะตัดหญ้าพอดี สงสัยมากเลยนะผมสงสัยมากเลย ผมเพิ่งริดใบแล้วก็มา น่าจะเป็นเพี้ยไฟนะผมว่านะถ้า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 เพื่อนๆคนไหน รู้ ก็ช่วยคอมเมนต์ มาบอกหน่อยนะฮะ เพราะว่าจะได้หาทางรักษาเขา โอเคครับมาทำการริดใบตัดหญ้ากันเลยฮะ สำหรับข่อยต้นนี้ผมก็ปลูกได้ประมาณสามเดือนนะสวนป่ากระถางนี้ ก็ลงกระถางได้ประมาณสามเดือนแล้ว ดูเขาแบบไม่ฟูเลยฮะ ใบ แบบ มันเป็นโรคฮะผมคิดว่านะ ในความคิดผมผมว่าเพื่อเพี้ยไฟอะฮะลง ต้องรดด้วยน้ำยาควนไม้ ไม่รู้ว่าเขาจะหายหรือเปล่า ก็ต้องลองดูฮะ อันนี้ หญ้าก็เป็นหญ้าตามบ้านเราฮะ เป็นดอกก็สวยดีเลยเอามาปลูกไว้ คลุมหน้าดินเขาไว้ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะหญ้าหรือเปล่านะ <laughs> ที่ทำให้เขา เป็นอย่างนี้ แต่ก็ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะผมว่านะ เพราะว่าต้นอื่นก็เป็นเหมือนกันนะ เป็นใบ อย่างเงี้ยฮะเป็นเหมือนกันต้นอื่นต้นข่อยผมต้นอื่นก็เป็น เฉพาะต้นข่อยนะฮะที่เป็น ถ้าใครรู้ก็ช่วยแนะนำ คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะฮะจะได้หาทาง รักษาแก้ไขเขาต่อไป สำหรับข่อยกระถางนี้เป็นข่อยห้าลำนะฮะ ข่อยห้าลำปลูกในกระถางสิบหกนิ้ว ก็กระถางใหญ่พอประมาณฮะ กระถางก็ใหญ่พอประมาณ เวลาหญ้าเขาขึ้นพร้อมกันดอกเขาจะสวยนะฮะเป็นสีม่วงดอกเขาจะสวย ผมเลยเอามาปลูกไว้เวลาหน้าฝนช่วงเดือนมกรา กุมภาเอหน้าหนาวมกรากุมภา ดอกเขาจะออกแบบ สวยสีม่วงออกสวย หลังจากที่ผมริดใบ ออกหมดแล้วก็ตัดหญ้าออกหมดแล้วก็ จะรดเขาด้วย น้ำส้มควันไม้นะฮะเพราะว่าจะลองดูว่ามัน จะหายไหม เพราะภาวนาเขาหาย เพราะว่าเลี้ยงมา สามสี่เดือนแล้ว แต่ก่อนตอนยังไม่ลงกระถาง เขาไม่เป็นไรนะฮะไปเขาก็ปกติ พอมาลงกระถางแล้วก็ สาเหตุหนึ่งผมคิดว่าน่าจะเกิดจาก ฝนชุกหรือเปล่านะฮะเพราะว่าช่วงนี้ฝนชุกแล้วก็ อากาศครึ้มด้วยนะ ผมไม่แน่ใจว่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรแต่ผมก็จะลองรดเขาด้วยน้ำส้มควันไม้ฮะ จะลอง ดูว่าเขาจะหายไหม สำหรับริดใบเสร็จแล้วสำหรับข่อยผมก็จะเอาไว้ในร่มรำไรประมาณสัก สองสาม วันแล้วก็ออกจากก็ออกแดดนะฮะเพราะว่าช่วงนี้ แดดก็ไม่ค่อยมีด้วย ฝนก็เยอะ สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอขอบคุณที่ติดตาม และก็ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย นัดบอนไซจะได้สร้าง สวนป่า เพราะว่าถนัดสวนป่านะฮะ สวนป่าสวนถาด อันนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของผมเลยนะฮะ การสร้างสวนป่าสวนถาด เพราะว่าสวนป่าสวนถาดก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของบอนไซ แล้วแต่ความชอบฮะ บางคนก็ชอบทรงต้นทรงตกกระถาง แต่สำหรับผมก็ สวนป่าสวนถาดฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ลาเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ